พอเริ่มใกล้มืดแล้วครับ เขาก็เปิดไฟมีไฟที่พื้นด้วยนะ ส่องสว่างนะครับ จะเป็นไฟจะมาอยู่ด้านข้างนะครับอยู่ใต้ เบาะนะครับแล้วก็ส่องไปที่พื้นนะ ไม่ได้ส่องมาจากเพดานนะครับ สวยมากครับ มีปุ่มเปิดไฟนะครับ ตรงนี้เปิดไฟนะฮะ อันนี้เปิดนวดนะฮะนวดหลัง เป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้า นี่เรียกพนักงานนะครับ เปิดไฟเนี่ยนะฮะไฟก็จะสว่าง นี่ครับอยู่บนหัวเงี้ยฮะ เดี๋ยวส่องมาตรงนี้สว่าง นี่ถ้าปิดไฟนะครับ ก็มืดฮะเปิดไฟครับนี่ครับ พื้นก็เป็นไฟสวย นี่ก็ถึงแถวนวนครนะครับก็มีผู้โดยสารลง หนึ่งท่านนะฮะ แถวนี้ก็เป็นจุดลงรถทัวร์นะครับ รถตู้ จะมีแท็กซี่มาจอดรออยู่ แล้วก็มีจุดลงเวลาเนี่ยครับ ด่านตรวจรถโดยสารขาเข้านวนครนะครับแต่ว่า อาจจะไม่ได้ใช้กับทุกสายนะ ตอนนี้ฟ้าก็ใกล้มืดแล้วครับ แสงสุดท้ายรับขอบฟ้าไปแล้วเหลือแต่แสง เรือง กับแสงไฟนีออนนะ กำลังเข้าสู่เมืองใหญ่ครับ เต็มรูปแบบตรงนี้น่าจะอยู่ในเขต จังหวัดปทุมธานี ก็น่าจะราวประมาณสัก50 กิโลเมตรเศษๆก่อนถึง กรุงเทพนะ นี่ข้างบนมีไฟมาเพิ่มนะเปิดไฟข้างบนเพิ่ม ไปกันต่อครับ อันนี้ก็ถึง เมกะโฮมแล้วครับ เข้าใกล้รังสิตเรื่อยๆ เมื่อกี้ผ่านไพเฮิร์สมานะครับ อีกฝั่งตรงข้าม จุดที่ลงถัดไปก็จะเป็นหน้าเมเจอร์รังสิตนะครับ ตรงนั้นก็จะมี รถตู้ รถเมล์ รถ บัส นะครับ ที่จะไปหลายที่สำหรับคนจะเดินทางต่อ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ จะเป็นจุด ศูนย์นครชัยแอร์เลยมั้งครับ นี่ก็บรรยากาศภายในห้องโดยสารเวลากลางคืนนะฮะ ตอนนี้ก็จะทุ่มหนึ่งอะ ผมชอบอย่างครับ เขาไม่ได้เปิดเพลงนะ ทุกอย่างสงบครับ นี่ที่พื้นก็เป็นไฟ เนี่ยเป็นทางเดินนะครับ มองเห็นทางได้ แล้วก็ไฟอยู่ด้านล่าง พอไฟที่อยู่ที่พื้นเนี่ย มันสามารถเป็นทางสว่างมองเห็นทางเดินโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟข้างบนไม่รบกวนนะ อันนี้ เป็นม่านนะครับ บางทีถ้าเส้นที่มีรถสวนเนี่ยก็เปิดม่านปิดได้ ดังนั้นไฟเขียวๆนี่ก็คือ ห้องน้ำบอกว่าห้องน้ำว่างนะครับ ถนนขรุขระเลยมีเสียงสั่นหน่อย ก็กำลังผ่านฟิวเจอร์พาร์คครับ เปิดไฟสว่างครับ เริ่มมีผู้โดยสารจะลง นี่ครับก็เป็น จุดจอดสำคัญนะครับ ไปต่อรถตู้ต่ออะไรนี่ถ่ายลำบากหน่อยครับในกับเมเจอร์ เพราะว่ามันมี หยดน้ำเกาะนะครับเกาะ กล้องอย่าไปโฟกัสที่จุดหยดน้ำแทนที่จะไปโฟกัสภาพข้างหลังครับ แต่ก็เห็นบรรยากาศของฝนตกครับ นี่ข้างในรถ ก็ค่ารถก็ ประมาณ694 บาทนะฮะ แต่ว่า ถ้าใครเป็นสมาชิก นครชัยแอร์ก็จะมีส่วนลดนะครับแล้วก็บางแคมเปญก็มีการลด อย่าง คราวนี้ผมได้ค่ารถลดมา50 บาทนะครับ จากโครงการของททท.วันธรรมดาน่าเที่ยวนะฮะ ถ้าลองเช็คดูแต่ละปีเขาก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันโดยมากก็จะเป็นเดือนช่วงเดือนนี้เดือนหน้าฝนนะฮะแล้วก็เป็นวันธรรมดา เดินทาง อังคารพุธพฤหัสอะไรเงี้ยบางที่เขาก็มีการลดราคาให้นะครับ ก็ลอง สอบถามข้อมูลดูนะครับโดยมากทุกปีก็จะมีแคมเปญนะแต่ว่ารายละเอียดจะแตกต่างกันออกไปนะครับตามเงื่อนไข แล้วก็ตามแต่ละปี อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ดีๆของททท.เขาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะ ก็มุ่งหน้า นะครับเข้าสู่กรุงเทพ ผู้โดยสารลงเกือบหมดแล้วครับ ก็มีโอกาสได้มาถ่ายนะฮะ นี่ครับก็เป็นเบาะที่นั่ง นะครับ ข้างหลังก็เป็นห้องน้ำครับ ของนครชัยแอร์ ตู้ฉุกเฉินอยู่นี่ ห้องเก็บของข้างบนนะครับ ออกแบบแคปซูลกันต่อนะครับ ตรงนี้สาธิตได้ นี่ครับ การเลื่อนนะครับขึ้น นะฮะ แล้วคราวนี้เลื่อนลง จะสังเกตว่ากรอบพลาสติกที่อยู่ข้างหลังนี้จะไม่ขยับนะครับ แต่เบาะจะขยับแทน นะฮะ บางคนที่แบบชอบเอนมากๆแต่น่าจะ บอกว่าอยากได้ที่เอนเยอะกว่านี้ฮะอันนี้ก็คงลำบากครับ แต่อันนี้จะสะดวกกับคนข้างหลังนะครับ เพราะว่า มันจะไม่ขยับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเห็นตรงข้างหน้าเนี่ย มันจะ พื้นที่เท่ากันตลอดนะครับ นี่เป็นลักษณะของ ที่นั่งแบบแคปซูลนะครับ เอาผ้าเย็นมาให้นะครับ มีเบอร์โทรด้วย น้องเขาก็มาเก็บขยะครับก่อนที่ ใกล้จะถึง ทั้งศูนย์นครชัยแล้วก็หมอชิตแล้วครับ ตอนนี้อยู่ถนนวิภาวดี นะฮะ ไปกันต่อครับ ครับก็ถึงหมอชิตนะครับ โดยสวัสดิภาพนี่ก็เป็นด้าน รถด้านนอกนะครับ NCA First Class นะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ